อ่ะเขาถาม cococo ต่อเลยนะฮะ
ได้เลย ได้เลย
เห็นคุณเบิร์ตบอกต้นคลิปว่า cococo เป็นเบอร์หนึ่งส่งออกน้ำมะพร้าวไม่ทราบว่า Market Share เท่าไหร่ครับ แล้วเทียบกับ Plus Sappe ได้ยังไงบ้างครับ เพราะ Plus เองก็ตั้งโรงงานอยู่ในจังหวัดใกล้กันวงเล็บกับแหล่งมะพร้าวขอบคุณครับ
ครับ โอเค คืออย่างงี้ครับ เอ่อ ยอดส่งออกเนี่ย ที่เราบอก ที่เบิร์ตบอกว่าเป็นอันดับ หนึ่ง เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม พี่ พี่ตอบให้นะครับ <clears throat> ก็หลัก ๆ เนี่ย ก็คือเป็นการยอด นับยอดส่งออกที่ไปประเทศจีน น้ำมะพร้าว
อืม
อา น้ำมะพร้าวไปประเทศจีนเป็นอันดับ หนึ่ง ครับผม อาครับ
อืม
ทีนี้ ถ้าเทียบกันกับ Plus หรือ Sappe ใช่ไหม เอ่อ Plus กับ Sappe เนี่ย เอ่อ ภูมิภาคที่เขาส่งไปเนี่ย อาจจะเหมือนว่าที่ที่เขาแบบเด่น ๆ อะนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน อา เพราะว่าอย่างตัว Sappe เนี่ย เขาจะเน้นส่งที่เกาหลี แล้วก็ฝรั่งเศส อันนี้คือแบบ โอ้โฮ เป็น star เลย อา อย่างเงี้ยก็อาจจะคนละภูมิภาคกันเบิร์ต
อืม
คนละภูมิภาคกัน นะครับ แล้วก็อย่าง Plus เนี่ยก็ส่งไปอเมริกาเป็นหลัก อา ส่งไปอเมริกาเป็นหลัก จีนก็มีบ้างนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ เอ่อ พรอดักต์ เนี่ย <clears throat> จริง ๆ มันก็ไม่ได้เหมือนกันเสียทีเดียวนะ
อืม
พรอดักต์ อะ ไม่ได้เหมือนเสียทีเดียวนะ อย่าง <clears throat> Plus เนี่ยเขาจะเน้นเป็น เขาเรียกว่า Coconut Milk
อืม
Coconut Milk ก็คือเขาเรียกว่า <clears throat> น้ำนมมะพร้าว
อืม
น้ำนมมะพร้าว มันอารมณ์นี้เบิร์ต ไอ้น้ำนมมะพร้าวเนี่ย มันอารมณ์ว่าเป็นสินค้า เอ่อ Substitute ของนมอะ
อา
เข้าใจเปล่า <clears throat> เออ มันเป็น Substitute ของนมอะ
เหมือนนมเปรี้ยว นม
ไม่ใช่ เป็น Substitute ของนมอะ สมมุติปกติเนี่ยสินค้าทดแทนนมคืออะไร คือน้ำเต้าหู้
เออ
นมอัลมอนด์ นมมะพร้าว
เออเออ ๆ เออเหมือนนมอัลมอนด์
เก็ตเปล่า?
อะไรอย่างงี้ อา
เออ เหมือนนมอัลมอนด์ มัน มันเป็นแบบ <clears throat> เหมือนบางคนเขาแพ้ Lactose ในนม อย่างเงี้ย
อ๋อ
อา <clears throat> อันเนี้ยคือที่อเมริกานิยม อา ที่อเมริกานิยมนมมะพร้าว
อืม
โอเคเปล่า อา
อืม
แต่ว่า พรอดักต์ เนี่ย <clears throat> ที่เป็นหลัก ๆ นะ ของ COCOCO เนี่ย ตัวหนึ่งคือกะทิไปยุโรป
อืม
ไปอเมริกา แต่น้ำมะพร้าวเนี่ย ก็คือไปจีนเป็นหลัก
คือน้ำที่เป็นมะพร้าวน้ำหอม
อา น้ำใส ๆ เลย เออ น้ำใส ๆเลยใช่
อืม
น้ำมะพร้าวใส ๆ เลย ใช่ ถูกต้อง
อืม
ประมาณเนี้ย ดังนั้นเนี่ย
แต่ว่ากะทิ
ตัว
แต่ว่ากะทิก็ไป ไปจีน ไปยุโรป เมกาก็มีใช่ไหม ก็เยอะเปล่า?
ใช่ มีครับ มีครับ <clears throat> จริง ๆ Portion จริง ๆ แล้วก่อนปีเนี้ย เอ่อ Portion รายได้ของตัว COCOCO เนี่ยใกล้เคียงกันครับ เอ่อ อเมริกา ยุโรป เอเชีย สัดส่วนพอ ๆ กัน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าปีนี้
อืม
อ่า พอๆกัน
อืม
เพียงแต่ว่าปีนี้ <clears throat> ตัวกะทิเนี่ยมันลดสัดส่วนลง คือยอดขายมันลดอะ พูดตรงๆนะครับ ก็คือ
อืม
เอ่อ ในยุโรปเนี่ย เอ่อ หลายๆคนคง คงเห็นภาพแล้วแหละว่า <clears throat> ในยุโรปเนี่ยมันก็เกิดเหมือน recession ส่วนหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ มันพ้นโควิดมาแล้ว ในช่วงโควิดเนี่ย <clears throat> คนก็บริโภคกะทิเยอะขึ้น เพราะว่าทำกับข้าวมากขึ้น work from home อา
อืม อืม
พอช่วงนี้มันก็ <clears throat> ก็แค่ลดลงมา แต่ถ้าเราไปดูตัวเลขดีๆนะเบิร์ต จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย <clears throat> ถ้าไปดูกราฟยอดขายกะทินะ ของโคโค่นะ
อืม
ก่อนโควิดอ่ะ เอาพี่บอกตัวเลขแล้วกัน ปีหนึ่งเก้าแล้วกัน ก่อนโควิด หนึ่งพันแปดร้อย
อืม
ล้าน
อืม
พันแปด
กะทิ
แล้วพอโควิดมันก็แบบตุ้งเลย สองพันห้าร้อย เลย
อืม
อ่า แล้ว <clears throat> ปีเนี้ย ปีนี้ทั้งปีเนี่ยก็คาดว่าน่าจะสัก สองพัน นิดๆกะทินะ
อืม
คือถ้าเราเห็นเราตัด เราตัดช่วงที่มัน pent up demand ออกไปเนี่ย ก็จะค้นพบว่าจริงๆมันก็โตขึ้น
อืม
เพียงแต่ว่ากะทิก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้โตขึ้นเยอะเบิร์ต
อืม
อ่า ไอ้ที่มันลดลงมาเนี่ยก็อารมณ์เหมือนโรงพยาบาลนะเบิร์ต ปีที่แล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็
อืม
pent up demand ใช่ไหมจากการรักษาผู้ป่วยโควิด <coughs> ปีนี้รายได้ก็ลดกำไรก็ลด
อา
แต่มัน มันไม่ได้แปลว่าโรงพยาบาลมันแย่นะไม่ใช่อ่ะ มันแค่
อืม
<coughs> ลดมาในสู่ของ normal
อืม
แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ย <coughs> เบิร์ตดูได้เลย รายได้เนี่ยยกฐานขึ้นมาจากปีหนึ่งเก้าหมดทุกโรงพยาบาล
อืม
เออ อย่างเงี้ย มัน มันก็ภาพเดียวกันกับกะทิของ cococo อ่ะ ภาพเดียวกัน ว่า <coughs> มันดูเหมือนมันลดลงแต่ว่ามันแค่ มัน pent up อ่ะ <coughs> ก็ต้องเข้าใจอ่ะ แต่ตอนลดที่มันลดลงมาเนี่ย ก็ยังฐานก็ยังสูงกว่าตอนปีหนึ่งเก้า อืม
อืม
อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ทำให้สัดส่วนของยุโรปเนี่ยกับอเมริกาเนี่ย <coughs> สัดส่วนลดลง อ่า และสัดส่วนในเอเชียก็โตแบบมโหฬารเลยกลายเป็นแบบ
อืม
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เพราะว่ายอดน้ำมะพร้าวเนี่ย
อืม
<coughs> ในจีนก็เติบโตค่อน ค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เพราะมี Demand เข้ามา คนอยากกิน เพราะความเชื่ออะไรบางอย่าง
ใช่ อืม ใช่ครับใช่
อืม อืม
อืม
อะ แล้ว แล้ว Sappe พรอดักต์ เขาต่างจาก Plus กับ CoCo ยังไงนะ เมื่อกี้ Plus เป็นนมมะพร้าว
ใช่ sappe ก็เป็นน้ำมะพร้าวเหมือนกัน เป็นน้ำผลไม้ เป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็ เอ่อ อาจจะใส่พวกวุ้นมะพร้าว อะไรงี้ด้วย อาใส่วุ้นมะพร้าว
อ๋อ
อา ประมาณนั้น
อืม ๆ
อืม ก็คือ sappe เนี่ยจะเน้นตัวนี้เลยครับเบิร์ต ก็คือเน้นตัวที่แบบ <coughs> ใส่วุ้น กินแล้วแบบหนุบหนับ ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม
อือ ๆ ๆ อะ โอเค